สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดา ลำเพลิน Official นะคะ มาฮอดแล้วนะคะบ้านนมพุนะคะ ถึงแล้วบ้านนมพุ ขี่รถจากสารคาม โอ้ยตันดัง ไปขึ้นรถอยู่สารคามนะคะพี่น้องค่ะ ขึ้นรถจากสารคามมาลงคำเขื่อนแก้ว แล้วก็ถึงมาฮอดวังหันนะคะ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้8:10โอ๊ย ตื่นอีหลี 8:40โอ๊ย ปิดนาฬิกาปลุกมือยังถือโทรศัพท์เสยอยู่นะคะ หลับคาโทรศัพท์ใครตัวยังมันยังตื่นอยู่นี่ เพราะว่ายามมื้อคืนนอนบ่ค่อยหลับนะคะ ปกติสินอนยามกลางวัน โอ๊ย จ่อยแรง เมารถนะคะทั้งเมารถทั้งน้ำมูก ตันดัง ตอนนี้ก็มาท่ารถตู้อยู่ คำเขื่อนแก้วนะคะ แล้วก็สิให้ น้องมารับอยู่หม้องปากทางเกษตรนะคะ ต่อรถ สองเทื่อ เทื่อแรกให้พี่มาส่งอยู่สารคาม สารคามแล้วก็มาลงอยู่นี่ ลงอยู่นี่แล้วไปลงเกษตร โอ้สามต่อ บ่รู้ว่ารถตู้ไปยังนะคะ น่าจะได้ท่าอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งบ่ายโมง รถตู้สิมาทุก30 นาทีนะคะ ตอนนี้ตันดังมาก กระเป๋าเป้ใบเดียวค่ะบ่มีหยัง หน้าโทรมมากแม่ หัวฟูฟู หนาวบักคักนะคะรถแอร์พร้อม โอ๊ย ตันดังแล้ว โอ๊ยหนัก วางก่อนดอกทันถือดอก หนาวมากพี่น้องคะ สิกลับประมาณ24 25นะคะ เพราะว่าต้องกลับไปซักชุดเต้น บ่อยากจ้างเขาเจ้าซัก จ้างเขาเจ้าซักมันแพง แล้วก็ ย้านของ หายนำนะคะย้านอันนี้ เขาเจ้าลง เอาลังลงช่วยกันมื้อนี้นะคะ แล้วบัดอีหล่ากลับมามื้อนี้ มันก็เลยคลาดกัน ที่จริงว่าสิซักแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่ารถ ลังมาฮอดจักโมงบ่รู้ อีหล่าก็นอน มันหนาวบ่อยากเฮ็ดเวียกเมื่อวาน อาจจะกลับ24 25นะคะ ยังบ่มั่นใจว่าวันที่เท่าใด เซเว่นก็เซาเฮ็ดละ ต้องกลับไปซักชุดเต้นนะคะ ประมาณ 15 ชุด ชุดฟ้อนเสิร์ฟอยู่อีกลังหนึ่ง ก็ต้องเอาลงทั้งสองลังนะคะ อีหล่าต้องเอาลงทั้งลังถังน้ำแข็งแล้วก็ลังสีเขียว ลังสีเขียวสิเอาแต่ชุดฟ้อนเสิร์ฟนะคะ มาซัก แล้วก็เอาซิ่นมาซัก อ๋อ ซักหลายอย่างแรง ชุดเต้น 15 ชุด ชุดฟ้อนอีกชุดหนึ่ง โอ้ my god ไม่สิ ชุดฟ้อนสองชุด ลำเพลิน ลำเพลินพี่ออฟนำชุดหนึ่งค่ะ ชุดน้อยหลาย ชุดแตกนะคะ ชุดแตก บ่ได้คนโตใหญ่นะคะ ชุดมันโตน้อย โอ้ เจ็บคอ ตื่นมาเจ็บคอแฮงแฮงนะคะ หนาว ข้าวแต่เซเว่นซื้อมาบ่ทันได้กินอยู่ค่ะ เมารถหลาย เดี๋ยวกลับไปกินอยู่บ้านดอก สิกลับไปกินลาบงัวกับตำบักหุ่ง กินลาบงัว อยากอยาก หนูดีก็โทรมาแต่เช้าๆ หนูดีก็โทรมานะคะ เมื่อคืนนี้ เพิ่นเป็นหลาน อันนี้คือหน้าสดมากพี่น้องคะ ต้องขออภัยในความแบบหน้าสดแล้วก็หน้าโทรมนะคะ หน้าโทรมมากเลย หน้าโทรมมากแม่ กลับไปบ้านก็สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะคะ ว่าสวนเป็นจั่งใดแหน่ แล้วก็สิกลับไปเบิ่งนำว่ามันเป็นจั่งใดแหน่ ผมยาวแล้ว ตกใจเบิดนึกว่ารถตู้ เดี๋ยวเอาขยะไปทิ้งแป๊บนึงนะคะ ป๊าด หน้าสดแบบคัก หน้าสดแล้วก็หน้าโทรมแฮงแฮง เป็นฮ้อนในแล้วก็เจ็บคอนะคะ หน้าหนาวบ่มักหน้าหนาวเลยอะ ไม่ชอบหน้าหนาวเลย แต่ว่าหน้าหนาวมันเฮ็ดงานง่ายนะคะ มันเต้นแล้วเหงื่อบ่ออก บอดี้สูทก็บ่เหม็น <laughs> แต่ว่ามันหนาว หนาวแล้วภูมิแพ้อีหล่าขึ้นนะคะ ทั้งเจ็บคอ ทั้งแสบจมูก ทั้งน้ำมูก โอ้ ว่าแต่หน้าหนาวมานี่น้ำมูกมาเลย เสียงก็เปลี่ยนนะคะ เป็นเจ็บคอนำ เจ็บตรงนี้ เวลาอืดน้ำลายเหมือนมันเป็นต่อมทอนซิล ต่อมทอนซิลอักเสบบ่เขาเอิ้น เป็นดู๋แรงนะคะ แต่กี้ตอนน้อยๆ เป็นดู๋ มาถึงบ้านแล้วนะคะ ฝากพ่อแม่ FC สู่ทุกคนนะคะ ที่กำลังเบิ่งคลิปนี้นะคะ ฝากเบิ่งทุกคลิปเลยนะคะ ที่อีหล่าที่สิอัปลงต่อไปนี้นะคะ อีหล่าก็สิถ่ายคลิปให้เบิ่งนะคะ ถ่ายอยู่บ้านนั่นล่ะ กับอีหนูดีนั่นล่ะ กับหลานนั่นล่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่องหยกปภาดา ลำเพลิน Official ให้นำแหน่เด้อค่ะ สำหรับพ่อแม่ FC ผู้ใดนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ หรือบ่ทันเคยเบิ่งอีหล่านะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ และฝากเบิ่งแยงอีหล่านำแหน่เด้อค่ะ แดนปีที่ 3 แล้วนะคะ เข้าปีที่ 3 แล้วไวแฮง แต่มาปีแรกรู้สึกว่าช้าแฮง แล้วก็ปีแรกเป็นปีที่โดนแฮง โอ้โห หลายเจ็บคอ เดี๋ยวแก้ไอก็ซื้อมากินอยู่นะคะ กินหยังก็บ่แซ่บเด้บัดนี้ มันขมปากนะคะ ขมปากแล้วก็เจ็บฮ้อนในนำ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะคะ อีหล่าก็สิไปร้านขายยาไปซื้อยาคราวหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ